นะครับ ผม พงษ์พันธ์เรณุมาศนะครับDPSE นะครับถ้าเกิดชื่อย่อตำแหน่งก็คือ DPSE Cisco Thailand นะครับ จะเห็นว่า section นี้เราจะมาคุยในส่วนที่เป็นตัวของ section เรื่องของ Wireless ก่อนหน้านี้2 section เราคุยเรื่องของเทคโนโลยีละเรื่องของ 5G ใช่ไหมครับ เรื่องของคลื่นจากทาง AIS ซึ่งจริงๆอ่ะในส่วนของทางที่ทาง AIS พูดนะครับคาบเกี่ยวกับในส่วนของตัว Wireless เราเลยนะครับในของ section นี้เพราะว่าเป็นเรื่องของคลื่นสัญญาณนะครับคลื่นสัญญาณเหมือนกัน ถ้าเกิดเราจะมองภาพถ้าเกิดแบบมองกว้างๆก่อนนะครับ โดยไม่คำนึงถึงเทคโนโลยีที่จะใช้ในแต่ละส่วนนะครับ ถ้าเกิดมองภาพกว้างๆเนี่ยก็คือ ในส่วนของที่เป็น outdoor เราเรียก outdoor นะครับแล้วก็ส่วนที่ทาง AIS พูดเลยเมื่อกี้ที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ก็คือตัว 5G โดยเฉพาะ แต่ถ้าเกิดเรามองใน indoor ที่เป็นตัว Wi-Fi นะครับคลื่น wireless เนี่ย ตรงนี้จะมาโฟกัสกันในส่วนของ indoor ซึ่งเป็นส่วนใหญ่นะครับ indoor อาจจะรวมทั้งที่เป็น area ที่เป็น outdoor บ้างเล็กน้อยนะครับในส่วนที่เป็น access point ในการ cover จะเห็นว่าในส่วนที่เป็นสไลด์ของผมเริ่มแรกเนี่ยจะมี QR code นะครับสามารถที่จะสแกนก่อนได้เลยนะครับลุ้นแล้วก็ตอบคำถาม ซึ่งคำถามนี้ไม่เกี่ยวกับสไลด์ผมเลยนะครับผมเช็คละทาง Marketing ก็ทำไว้นะครับเป็นคำถามที่ถามโดยทั่วไปนะครับในส่วนของข้อมูลนะครับของตัว wireless หรือว่าการใช้งานนะครับ Wi-Fi นะครับลุ้นรางวัลกันนะครับสแกนแล้วก็ตอบประมาณสัก5-6ข้อนะครับมันจะมีข้อข้อหนึ่งที่ตอบแล้วจะชิงรางวัลนะครับคราวนี้เรามาเข้าในส่วนของ wireless ก่อน ถ้าเกิดเราดูรูปนะครับเรามีนกอยู่3ตัวกับ1ตัวเห็นไหมครับความแตกต่างของรูปนี้คืออะไรนะครับความแตกต่างของนกนะครับคืออะไรแน่นอนถ้าเรามองด้านซ้ายเนี่ยนก3ตัวเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยด้านขวามันเขามี wireless แล้วของเราอ่ะมีอะไรนะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดเทียบง่ายๆก็คือเรื่องของคลื่นนั่นเองนกด้านขวาใช้ลักษณะของคลื่นในการจับ นะครับใช้งานสัญญาณนะครับหรือว่าด้านซ้ายเนี่ยใช้เรื่องของสาย ซึ่งถ้าเกิดเป็นข้อมูลของสายเมื่อกี้ทาง Network นะครับพูดมาโอ้โห cover มากเลยนะครับรวมในส่วนถึงของ Data Center นะครับเรื่องของการ test เรื่องการใช้งานเรื่องของสายนะครับที่เป็นเรื่องของไฟเบอร์นะครับจะเห็นว่า มันสามารถไปถึงอะไร80 ใช่ไหมครับ80 กิโลเลยถ้าเกิดผมจะไม่ผิดนะครับไปถึง speed ถึง 1.6 เทนะครับจากเทคโนโลยีนะครับของตัวของคลื่นของตัวของสายเองนะครับอันนี้เรามาดูในส่วนของตัว wireless บ้างนะครับ wireless เราเป็นยังไง ผลนะครับจากการวิจัยนะครับของการใช้งานของการใช้งานเรื่องของเครือข่ายเรื่องของคนนะครับจะเห็นว่ารูปแบบของการใช้งานเรื่องของ traffic เรื่องของ device เนี่ยมันมีการก้าวกระโดดอย่างมีนัยยะนะครับถ้าเกิดเรามาดูผลนะครับในการใช้งานนะครับ traffic เยอะ จำนวนบุคลากรหรือว่าจำนวนคนใช้นะครับ ใช้งานเครือข่ายเยอะตามด้วยนะครับ ถ้าเกิดดูเปอร์เซ็นต์นะครับ ในส่วนของรูปที่เป็นรูปวงกลมนะครับ ส่วนที่เป็นสีน้ำเงินนะสีน้ำเงินจะเห็นว่าการใช้งานในส่วนที่เป็น Wi-Fi นะครับ เมื่อกี้ก่อนหน้านี้2 section เราคุยในส่วนที่เป็นสีส้มกับสีแดงอยู่ใช่ไหมครับ ในส่วนที่เป็น cellular กับส่วนที่เป็น Wi นะครับ ถ้าเกิดเรามองในส่วนที่เป็นสีน้ำเงิน ซึ่งณปัจจุบันตอนนี้ผมคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ไม่ต้องถึงออฟฟิศหรอก แค่เฉพาะในบ้านนะครับของทุกๆท่านเองนะครับ ที่ทำงานหรือว่าที่บ้านเองยังต้องใช้ Wi-Fi กันเลยนะครับ Wireless เปิดเครื่องขึ้นมาตอนเช้าหยิบอะไรก่อนครับ หยิบมือถือขึ้นมาก่อน เช็คข้อมูลก่อนนะครับ วันนี้มีงานอะไรบ้าง ตัวของ Calendar เป็นยังไง หรือแม้กระทั่งเช็ค Message นะครับ มี LINE เข้ามาไหมมีตัว Facebook มีเพื่อนอัปเดตยังไงบ้าง ถามว่าในส่วนนี้เราใช้อะไรนะครับ เราใช้คลื่นสัญญาณหมดเลยนะครับ เป็นคลื่นสัญญาณของ Wi-Fi เรื่องของ Wireless นะครับ ถ้าเกิดเราดูผลนะครับที่เป็นกราฟแท่งเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าการใช้งานนะครับของ Wi-Fi อยู่ในทิศทางไหนนะครับ อุปกรณ์ไหนที่ใช้บ้างนะครับ ถ้าเกิดคือผลที่น่าสนใจนะครับ ที่การใช้งานจะเห็นว่าตัวสมาร์ทโฟน ที่เป็นสีเขียวอะครับ จะน้อยกว่านะครับเปอร์เซ็นต์ที่เป็น M2M ก็คือ Machine to Machine เมื่อกี้เหมือนกับทางที่ทาง AS เขาพูดนะครับมีการใช้งาน แปลว่าเรื่องของคลื่นสัญญาณนะครับที่ใช้เรื่องของ Wireless หรือว่าเรื่องของ Wi-Fi เนี่ยนะครับมีการใช้ในเรื่องของการทำงานเรื่องของอุปกรณ์นะเพิ่มมากขึ้นนะครับอย่างมีนัยยะนะครับมีการเติบโตอยู่เรื่อยๆนะครับ เติบโตนะครับ คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการที่จะมีเทคโนโลยี นะเข้ามาตอบโจทย์ เนื่องด้วยเทคโนโลยีแต่ตอนนี้ในวันตอนนี้ถามว่าเทคโนโลยีมันตอบโจทย์หรือไม่ บางครั้งสิ่งที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันนะครับ อาจจะตอบโจทย์ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เราก้าวไปอีกบริเวณหนึ่ง เช่นที่ออฟฟิศนะครับ สิ่งที่ เทคโนโลยีนะครับกำลังใช้อยู่เนี่ยมันตอบโจทย์กับกลุ่มของผู้ใช้งานหรือเปล่า เช่น บุคลากรนะครับของบริษัทเราลองเทียบง่ายครับบริษัทของท่านณปัจจุบันเทียบกับสักผมว่า 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับจำนวนบุคลากรเพิ่มหรือลด หรือแม้กระทั่งอุปกรณ์เองที่ใช้ในแต่ละคน นะครับเพิ่มหรือลดนะครับ เช่น อุปกรณ์เรามีอุปกรณ์ให้อะไรให้กับพนักงานบ้าง เช่นอยู่ในออฟฟิศนะครับ มีอุปกรณ์อะไรให้กับพนักงานบ้างนะครับ แน่นอนโน้ตบุ๊กอันนี้อาจจะต้องมีเป็น base เลย หรือแม้กระทั่งบางที่อาจจะมีเรื่องของ PC นะครับตั้งหรืออาจจะมีแท็บเล็ต นะครับหรืออาจจะมีเรื่องของ mobile phone เพื่อจะ run แอปนะครับของบริษัทเพื่อจะทำเรื่องของ Secure นะครับเป็นต้นคือการใช้ตัวแอปนี้ได้ต้องผ่านตัวของ device นะครับที่เป็นของบริษัทนะครับเท่านั้นไอ้พวกนี้ก็คือตัวของอุปกรณ์ที่เพิ่มเติมเพิ่มเข้ามาเพิ่มมากขึ้นจากเมื่อ 3 ปีก่อน ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้ส่วนใหญ่แล้วนะครับ 90% เนี่ยใช้ Wi-Fi ใช้ Wireless นะครับในการทำงานเซตส่วนใหญ่เลยนะครับ นอกเหนือจากนั้นการใช้งานนะครับเรื่องของการใช้งานเรื่องของคอนเทนต์นะครับเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ก็จะเห็นว่าเคส use case มีใช้หลาย ๆ รูปแบบเลย ทั้งที่เป็นเรื่องของวิดีโอนะครับทั้งที่เป็นเรื่องของ VR AR นะครับมีเพิ่มเติมมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับรวมถึงอุปกรณ์นะครับในส่วนที่เป็น IoT device นะครับทาง AIS ก็เกริ่นมาเยอะเลยเรื่องของ IoT device ใช้นะครับถ้าเกิดเราดูผลนะครับ ตอนนี้ IoT device เข้ามามีบทบาทกับชีวิตประจำวันเลยดีกว่า นอกเหนือจากการทำงานนะค่อนข้างเยอะนะครับ เข้ามายังไงนะครับอาทิเช่น IoT device ก็คือ Internet of Things เนาะก็คืออุปกรณ์อะไรก็ได้ที่ต่อเข้าใช้งานในโลกของอินเทอร์เน็ต ตอนนี้ถ้าเกิดเป็น thing ของผมที่มีอยู่ในบ้านนะครับ ที่ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยมีหลายตัวเลย นอกเหนือจากมือถือ นอกเหนือจากโน้ตบุ๊กนะครับ หรือแม้กระทั่งแท็บเล็ตนะครับ อุปกรณ์เช่นอะไร เช่นกล้อง เช่นทีวี ทีวีเนี่ยใช้เยอะเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือส่วนใหญ่แล้วเราพฤติกรรมการใช้งานของเราในปัจจุบันนะครับ เราใช้อินเทอร์เน็ตเยอะมากนะครับ โดยที่เราบางครั้งเรา อาจจะไม่ได้คาดคิดว่าเราใช้เยอะขนาดนั้นนะครับ เช่นสมมุติว่าเอาง่ายๆเลย เวลาที่เลี้ยงลูกนะครับ ผมอยากจะให้ลูกผมศึกษาอะไรที่ใหม่ ๆ นะครับ สิ่งที่ผมจะทำผมไปหาคอนเทนต์ก่อนนะครับ อาจจะเป็นสื่อที่เป็นอาจจะเป็น Google YouTube นะครับ และเอาคอนเทนต์นั้นนะครับ แนะนำนะครับให้กับลูก ซึ่งสิ่งที่ผมแนะนำไม่ใช่ iPad ไม่ใช่ตัวของ mobile <laughs> ผมใช้ทีวีนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันใหญ่กว่าจอมันใหญ่กว่านะครับนั่นแน่นอนก็คือเป็นการใช้งานนะครับ thing ต่างๆที่อยู่นะครับ ทั้งที่บ้านแล้วก็บางครั้งที่ออฟฟิศของเรานะครับ คราวนี้ในส่วนของเทคโนโลยีนะครับ เมื่อช่วงแรกก็จะพูดในส่วนที่เป็น 5G ใช่ไหมครับ ทาง AIS พูด 5G คราวนี้ในส่วนที่เป็นเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับที่ใช้งานในออฟฟิศ นะครับส่วนใหญ่คือที่ทำงานเราส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของ Wi-Fi เรื่องของ Wireless นะครับ Wireless ก็มีการพัฒนานะครับของคลื่น Wireless ซึ่งณปัจจุบัน Wireless มันอยู่ในยุคที่เราเรียกว่าเลข 6 นะครับ ตัว Wi-Fi เราเรียกว่า Wi-Fi 6 หรือว่าจริงๆ เราเรียกว่า Wi-Fi 6 หรือมาตามมาตรฐานก็ 11AX นะครับเป็นต้น อันนี้ก็คือตัวของเทคโนโลยีนะครับ ถ้าเกิดเรามาดูยุคของเทคโนโลยี 5G ก่อนนะครับที่จริงทาง AIS อธิบายไว้ค่อนข้างจะครบเลยนะครับ ผมแค่เติมนิดหนึ่งนะครับ ก็คือในยุคของตัวของคลื่นสัญญาณที่เป็น cellular หรือว่าระบบมือถือเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการที่ปรับเปลี่ยนเรื่องของยุคเป็นการปรับเปลี่ยนเพื่อจะ cover นะครับในยุคที่ถัดๆมาเช่น ยุคที่เป็น 1G อาจจะรันในส่วนที่เป็นตัว Analog Voice อย่างเดียวนะครับยุค 2G ขึ้นมามี Digital Voice นะครับเป็นต้นยุค 3G 4G จนถึงยุค 5G นะครับตามที่เรียนเกริ่นไปตั้งแต่เริ่มต้นนะครับการใช้งานนะครับ อันนี้ก็เป็นยุคของตัวของคลื่น cellular นะครับ คราวนี้เรามาดูเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องนะครับกับตัวของคลื่น Wi-Fi นะครับหรือว่า ตามบ้านเรานะครับ ใช้ตัว AP ตัว Access Point นะครับ มันก็จะมีเขาเรียกว่ามียุคเหมือนกันนะครับ มีตัวเลขเหมือนกัน จริงๆก็มีตัวเลขนะครับ เป็น Wi-Fi 1 2 3 4 5 นะครับ แต่ถ้าเกิดแล้วก็ณปัจจุบันนะครับ ก็จะเป็นตัว Wi-Fi 6 ก็คือ Wi-Fi 6 ที่ผมบอกไว้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามองนะครับ ผมอยากจะให้ทุกท่านเห็นภาพง่ายๆนะครับณปัจจุบันหลาย ๆ ที่นะครับ หลาย ๆ ที่หรือว่าเอาที่บ้านก็ได้ เราใช้ Wi-Fi กันพอ Wi-Fi ที่บ้านส่วนใหญ่เราจะมีอยู่ 2เขาเรียกว่า 2 SSID ก็คือ 2 คลื่นสัญญาณที่เรา เกาะนะครับ เวลาที่เราใช้งานตัวของ Wireless ก็จะมีเขาเรียกว่าเขียนว่า 2.4 24 บ้าง 2.4 บ้าง แล้วก็ตัว 5 ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือรูปของคลื่นสัญญาณ ที่ตัวของข้อมูลจะวิ่งผ่านนะครับ มันจะวิ่งผ่านได้ 2 คลื่นนะครับณปัจจุบันที่เป็นตัวของ Wi-Fi 6 นะครับ ยิ่งตัว Wi-Fi ที่เป็น Wi-Fi 5 หรือว่า AC พวก Wave 1 Wave 2 ก็ใช้ในส่วนที่เป็น 2.4 กับ 5 เหมือนกันนะครับ ซึ่งความแตกต่างของ 2 ตัวนี้ก็คือการที่เขาเรียกว่ารองรับผู้ใช้งาน รองรับจำนวน device throughput นะครับ traffic ได้เยอะนะครับ อันนี้ก็จะตามมาด้วยเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ ถ้าเกิดเรามองดูเขาเรียกว่าดูเรื่องของเทียบเรื่องของ Wi-Fi ในแต่ละปีนะนี่ผมเอามาแบบคร่าวๆนะครับ ผมยกตั้งแต่ Wi-Fi 4 ดีกว่า Wi-Fi 4 ก็คือเป็นค่อนข้างจะใกล้เรานิดหนึ่งนะครับ ตัว Wi-Fi 4 หรือว่าทางมาตรฐานเราเรียกว่า 11N 11N เนี่ย โดยมาตรฐานแล้ว traffic และ throughput ที่วิ่งกันก็อยู่ประมาณสัก 0.6 จิก นะครับ ขยับขึ้นมานะครับ ขยับขึ้นมาเป็นตัว Wi-Fi 5 Wi-Fi 5 นะครับ ทั้งที่เป็น AC Wave 1 Wave 2 นะครับ โดยลักษณะของ traffic ที่วิ่งได้ด้วยเทคโนโลยีนะครับ ด้วยเทคโนโลยี เพราะว่าจริงๆ แล้วไอ้เทคโนโลยีทำไมผมต้องย้ำว่าเทคโนโลยี เพราะว่าอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในแต่ละเทคโนโลยี เช่น AC N หรือว่าตัวของ AX ที่เป็น Wi-Fi 6 มันอยู่เขาเรียกมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับ ปัจจัยเรื่องของตัวของ AP Access Point ปัจจัยเรื่องของสายเมื่อกี้มีเรื่องของสายเรื่องของค่า loss ปัจจัยเรื่องของ endpoint หรือว่า client ที่เข้าไปเชื่อมต่อนะครับ หรือว่าปลายทางที่เรากำลังทดสอบเป็นต้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นปัจจัย แต่เรื่องด้วยเทคโนโลยีเนี่ยเขาจะมีบอกแล้วว่าตัวของถ้าเกิดเป็น N ก็ประมาณสัก 0.6 นะครับ ถ้าเกิดเป็นตัว AC เนี่ยอยู่ประมาณสัก 3.5 จิกนะครับ แล้วก็มาดูยุคนี้นะครับ ยุคนี้จริงๆยุคนี้ก็มีหลาย ๆ ที่นะครับที่ใช้ที่เป็น Wi-Fi 6 นะครับ แล้วก็มีหลาย ๆ ที่ที่ใช้ Wi-Fi 5 หรือว่า Wi-Fi 5 นะครับ ขึ้นอยู่ดีกว่า ขึ้นอยู่กับรูปแบบการใช้งานของท่านเอง นะครับ รูปแบบของการใช้งานของท่านหนึ่งขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับ client ที่จะไปเกาะ นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดจะใช้เทคโนโลยีที่เป็น Wi-Fi ที่เป็น Wi-Fi ใหม่เรียกว่า Wi-Fi 6 เนี่ยนะครับ client หรือว่าเครื่อง client อาจจะพูดง่ายๆคือเครื่องมือถืออะมือถือหรือว่าตัวของ Mac ตัวของโน้ตบุ๊กก็ได้โน้ตบุ๊กนะครับ พวกนี้จำเป็นจะต้องรองรับนะครับ ตัวที่เป็นตัว เขาเรียกฮาร์ดแวร์มันต้องรองรับ Wi-Fi 6 ด้วยถึงจะใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมันไม่รองรับนะครับ เราก็สามารถใช้ที่เป็นตัวของ AC ก็ได้นะครับ คราวนี้เรามาดูว่า ยุคนี้นะครับที่มันเขียนว่าปี 2011 ใช่ไหมครับ จนถึงปี 2021 นะครับ จนถึงปี 2022 เนี่ยที่อยู่ในยุคนี้นะครับ ตัวของ Wi-Fi 6 นะครับที่เป็นตัวของ AX เนี่ย ถ้าเกิดเราดูศักยภาพนะครับ throughput นะครับที่เห็นนะครับที่ได้นะครับที่แบบเห็นได้ชัด แล้วก็ สามารถจับต้องได้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสักเกือบ5 จิกนะครับ throughput นะครับ มีการรองรับนะครับผู้ใช้งานได้มากกว่าเก่า คือถ้าเกิดตีแล้วนะครับ เรื่องของ Wi-Fi 6 ถ้าเกิดเทียบกับ Wi-Fi 5 6 กับ 5 เทียบกันเนี่ย ตัว 6 เนี่ยการรองรับจะอยู่ 4 เท่า นะครับ 4 เท่า client ของ 5 นะครับ อันนี้เอาง่ายๆเลยนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็จะมีเรื่องของการใช้งานเรื่องของการ save แบตเตอรี่นะครับ เมื่อไหร่ที่เราใช้เทคโนโลยีที่เป็นตัว Wi-Fi 6 เอาง่ายๆมือถือเรานะครับ ถ้าเกิดเราเทียบว่าเราเกาะนะครับกับเทคโนโลยีที่เป็น Wi-Fi 5 กับ Wi-Fi 6 แล้วใช้งานทั้งวันนะครับ การสิ้นเปลืองแบตเตอรี่นะครับของตัวของมือถือเรานะครับ เทียบกัน Wi-Fi 5 นะครับที่เป็นตัวของ AC นะครับ Wi-Fi 5 จะสิ้นเปลืองแบตเตอรี่มากกว่า Wi-Fi 6 นะครับ อันนี้ก็โดยตัวเทคโนโลยีซึ่งก็มีการรับส่งสัญญาณนะครับหลาย ๆ รูปแบบ 4x4 8x8 แล้วแต่นะครับตัวของ Access Point นะครับหรือ AP ที่รองรับนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ นอกเหนือจาก AP ที่เราใช้นะครับ จะเห็นว่าตัวของ Access Point เนี่ยจริง ๆ แล้วมันรองรับได้ถึงเมื่อกี้บอกว่าเกือบ5จิกใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเรามองถึงทางภาคปฏิบัติจริง ๆ นะครับ เวลาที่เราเชื่อมต่อ AP 1 ตัวนะครับ สายที่เราเชื่อมต่อ AP เข้าไปนะครับ ไปยังตัวสวิตช์เนี่ยเรามีแค่สายแค่เส้นเดียวใช่ไหมครับ แล้วคุณพงพันธ์คุณบอกว่ามันวิ่งเกิน เอาง่ายๆวิ่งเกิน1จิกนะครับ เพราะสายจริงๆมันถ้าเกิดเท่าที่ผมรู้สายแลนมันควรจะอยู่ที่ประมาณสัก1จิกหรือเปล่านะครับ จริงๆ แล้วด้วยเทคโนโลยีนะครับของอินเทอร์เน็ตนะครับ เมื่อกี้ทางฟุกก็เกริ่นไปนิดนึงนะครับ ในส่วนของที่เป็นตัวของ multi-gig นะครับ ตัว M gig นั่นเองก็คือรองรับตัวนี้มันรองรับตัวคือทำท่อให้มากกว่า1จิกนะครับ 2.55 จิกนะครับ เป็นต้นนะครับจนถึง 10 จิกนะครับ ซึ่งไอสายเส้นเดียวเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเป็นในส่วนถ้าเกิดผมตีนะครับ เป็นตัวของ Cat 6นะครับขึ้นไปนะครับ ตัวนี้จะรองรับในส่วนที่เป็น multi-gig ได้ เพราะฉะนั้นรูปแบบในการใช้งานนะครับ AP ถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนนะครับ AP ที่เป็นตัวของ Wi-Fi 5 นะครับ เปลี่ยนเป็น Wi-Fi 6 แล้วสายจะเป็นจะต้องเดินใหม่หรือเปล่านะครับคำตอบก็คืออาจจะต้องมองกลับไปนิดนึงว่า ณ ปัจจุบันตอนนี้ เราใช้สายประเภทไหนอยู่นะครับ เป็น Cat ประเภทไหนนะครับ ถ้าเกิดเป็น Cat 6 แน่นอนโดยมาตรฐานนะครับเขารองรับอยู่แล้วนะครับ นอกเหนือจากเรื่องสายนะที่เราจะต้องดูนะครับ เรื่องสายเสร็จมันก็จะต้องตามมาด้วยเรื่องของตัวสวิตช์นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเนื่องด้วยว่า สวิตช์ที่รองรับเนี่ยบางครั้งพอร์ตที่อยู่บนสวิตช์มันจะมีพอร์ตที่เป็น1จิกใช่ไหมครับ10จิกนะครับมันจะมีพอร์ตสวิตช์บางโมเดลนะครับที่เขาเขียนว่าตัวของ multi gig หรือว่า M gig อยู่นะครับพวกนี้ก็คือรองรับนะครับสายเส้นเดียวเนี่ยนะครับสามารถที่จะวิ่ง traffic ได้มากกว่า1จิกในสายเส้นนั้นนะเพื่ออะไรเพื่อรองรับตัวของ AP นะครับที่มันสามารถส่งผ่านข้อมูลได้มากกว่า1จิกนะครับวิ่งผ่านสาย อันนี้ก็จะเห็นว่ามี 3 ปัจจัยละที่เกี่ยวข้องถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนนะครับเทคโนโลยีที่เป็นตัวของเว็บ ตัว Wi-Fi 5 นะครับที่เป็น AC Wave 1 หรือ Wave 2 เนี่ยให้กลายเป็น Wi-Fi 6 หรือว่า AX นะครับมี AP 1 หรือว่า AP เหมาะหรือยังนะครับปรับเปลี่ยน 2 ก็คือตัวของสายนะครับ 3 ก็คือตัวของสวิตช์ อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของ endpoint ที่จะไปใช้งาน ตัวของ access point นะครับหรือ AP เนี่ยตัว endpoint อาทิเช่นมือถือนะครับอาทิเช่นตัวของโน้ตบุ๊กนะครับรองรับหรือเปล่านะครับในส่วนที่เป็นตัว Wi-Fi 6 นะครับถ้าเกิดรองรับแน่นอนรูปแบบทั้งหมดที่ผมบอกเกริ่นมาก่อนหน้านี้นะครับที่เป็น requirement ที่จะเป็นจะต้องเนี่ย เราสามารถใช้งานนะครับเต็มศักยภาพนะครับของตัว Wi-Fi 6 ได้นะครับ สมมติว่าก็มีคำถามนะครับมาว่าเอ๊ะถ้าเกิดผมใช้ Wi-Fi ที่เป็น AP นะครับ Access Point ที่เป็น Wi-Fi 6 นะครับ เครื่องผมนะครับมันไม่ใช่ เครื่องรุ่นใหม่นะครับ ผมยังเป็นเครื่องที่รองรับ Wi-Fi 5 อยู่เลยนะครับ มันสามารถก่อใช้งานนะครับ ตัวที่เป็น AP ที่เป็น Wi-Fi 6 ได้ไหมคำตอบคือได้นะครับ อันนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ คราวนี้ นอกเหนือจากนั้นนะครับ นอกเหนือจากนั้นในส่วนของตัว Access Point เองนะครับที่เป็น ที่รองรับนะครับตัว Wi-Fi 6 แล้ว ก็จะมีในส่วนที่จะต้องทำงานร่วมกันกับตัวอุปกรณ์ที่เป็น IoT device นะครับ ในเคสนี้จะเห็นง่าย ๆเลยนะครับ ก็คือตัวของ Access Point นะครับที่เป็น Gateway นะครับที่เป็นตัวด้านบนนะครับที่มันชื่อว่าตัว Meraki MR เนี่ยนะครับเป็น Gateway ของอุปกรณ์ที่เป็น IoT นะครับ IoT เช่นวัดความชื้น วัดอุณหภูมินะครับ วัดน้ำนะครับ มีปิดเปิดปิดเปิดตู้ rack นะครับที่เห็นอยู่นะครับ พวกนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวอุปกรณ์ที่เป็น IoT เนี่ยจะใช้นะครับตัวที่เป็น Access Point นะครับหรือว่าตัว Meraki MR เป็น Gateway ทางออกนะครับในการที่จะ Display แสดงข้อมูลนะครับออกมาทางหน้าจอนะครับ อันนี้ก็จะทำงานร่วมกันนะครับ จะเห็นว่าข้อมูลเนี่ยมันจะส่งผ่านนะครับผ่านตัว Gateway นะครับที่เป็นตัวของ Access Point อันนี้คือ use case ง่ายๆที่ใช้นะครับในส่วนของตัวของ Meraki นะครับที่เป็นเขาเรียกว่าโมเดลที่เป็น MR กับ IoT ที่เป็นเซนเซอร์ที่เป็นตัว MT นะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ นอกเหนือจากนั้น เวลาที่เรามองในส่วนที่เป็นตัวของอะไรของการใช้งานนะครับ ที่เป็นเรื่องของ Wi-Fi หรือว่า Wireless เนี่ย สิ่งที่ขาดนะครับไม่ได้เลยก็คือเรื่องของ Security นะครับ Security เริ่มแรกแน่นอนเรื่องของการ Authent ใช่ไหมครับ Authent การเข้าใช้งานนะครับ การเข้าใช้งานแบบไหนนะครับ ลักษณะของการใส่ตัวของ passcode เป็นยังไง มีการ Authent กับ local หรือว่าเป็นตัวของถังข้อมูลของ Active Directory นะครับ การทำเรื่องของ policy แน่นอน นั่นคือชุดแรกในการที่จะ identify ตัวบุคคลที่จะเข้าไปใช้ใช่ไหมครับเขามีสิทธิ์หรือเปล่า เขามีสิทธิ์ใช้ที่ไหน แต่สิ่งที่นอกเหนือจากนั้นนะครับ อันนี้ก็คือโดย solution ของตัวของ wireless หรือว่าตัวของ access point ต่างๆเนี่ยก็จะมีการทำงานอย่างนั้นได้อยู่แล้ว แต่สิ่งที่นอกเหนือจากนั้นนะครับ ก็คือ ในส่วนของการป้องกันภัยคุกคามนะครับ โดยใช้เขาเรียกใช้ตัวของ cloud นะครับ cloud เลยที่เป็นโลกอินเทอร์เน็ตเลย ช่วย protect เรานะครับในการที่จะมีภัยคุกคามนะครับ ผ่านมายังโลกของอินเทอร์เน็ตเข้ามาวิ่งเข้ามาในองค์กร เช่นใน SSID ของ employee นะครับใน SSID ของ guest เป็นต้นนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ตัวของ Cloud เนี่ยจะทำการ protect ให้เรา ซึ่งจริงๆแล้ว Cisco นะครับ Cisco เราเองนะครับ ก็จะมีในส่วนที่เป็นภาคของ Product นะครับเทคโนโลยีที่เป็น Security ด้วย อันนี้ผมพูดเกริ่นเนี่ย เพราะว่า มันเป็นลักษณะที่เราสามารถหยิบไปใช้งานได้ <laughs> หยิบไปใช้งานได้นะครับ ซึ่งสามารถที่จะ run trial license ก็ได้ หรือว่าใช้งานนะครับตัวของ Security นี้ได้เลยนะครับ สิ่งที่จะใช้งาน Security ตัวนี้ได้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เราเปลี่ยนในส่วนที่เป็น DNS นะครับ DNS นะครับ ซึ่งเวลาที่เราใช้งาน Network นะครับ ก็จะมีเรื่อง IP ใช่ไหมครับ จาก IP ก็ไปนะครับ มี Gateway อะไร แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น DNS DNS เพื่อจะบอกว่าปลายทางที่เราจะไปเนี่ยนะครับ เราจะไปที่ไหนนะครับ ซึ่งเราไปเปลี่ยน DNS นั้นให้กลายเป็นเบอร์ IP นะครับของ Security ตัวนี้นะครับ Security นี้ชื่อว่า Cisco Umbrella นะครับ ง่ายๆเลย IP 208.67.22.22 นะครับ ไปเปลี่ยนที่ DHCP server ก็ได้ ไปเปลี่ยนที่ router เราก็ได้ หรือว่าไป fix IP ที่ endpoint ก็ได้นะครับ ตัวของ Security ตัวนี้นะครับที่เป็นโลกอินเทอร์เน็ตคือตัวนี้เป็นโลกของ Cloud ใช่ไหมครับ Protect ผ่าน Cloud เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องติดตั้งอุปกรณ์ Security บนเครื่อง บนตัวของ Network นะครับ หรือว่าที่บ้าน นะครับ เพราะอะไร เพราะว่า traffic ทั้งหมดนะครับที่จะเข้ามายัง หรือว่าจะติดต่อมายัง เครื่อง endpoint เราจะถูกกลั่นกรองอยู่บนระบบ Cloud นะครับ เรื่องด้วยว่าตัวของ DNS เนี่ยเวลาที่เราใส่มันจะมีการเช็คนะครับว่าปลายทางเนี่ยเช่น cisco.com เนี่ยนะครับมีบ้านเลขที่อะไร สมมติว่าผมไม่เข้า cisco.com นะครับ ผมก็เป็น cisco1.com ซึ่งจริงๆแล้ว cisco1.com เนี่ยไม่ใช่เป็น site ของ Cisco แต่เป็นแฮกเกอร์สมมุตินะครับแฮกเกอร์สร้างขึ้นมานะครับ ซึ่งเวลาที่เราเรียกไป cisco1.com มันก็จะไปถามไอตัว DNS นะครับที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ แล้วตอบกลับมา ถ้าเกิดเป็น cisco1.com นะครับ ตัว Cisco ที่เป็น Umbrella ก็จะเช็คแล้วอ๋อมันไม่ใช่ site ที่ถูกต้องนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะไม่ตอบกลับปลายทาง แปลว่าเราไม่สามารถเข้าไปยัง site ปลายทางนั้นได้นะครับ เป็นการกลั่นกรองเราตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เราเรียกตรงนี้ว่าเป็น DNS security นะครับ ซึ่งทุกๆท่านนะครับสามารถที่จะเข้าไป ทดสอบนะครับ หรือว่าใช้งาน เต็มฟีเจอร์เต็มฟังก์ชันนะครับ เต็มๆได้เลยนะครับ 14 วันนะครับ free trial นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลิงก์สีแดงนะครับ เป็นตัว sign up นะครับ umbrella.com หรือว่าเข้า Google ก็ได้ search Cisco Umbrella นะครับ free trial นะครับ เพียงแค่ท่านกรอกข้อมูลเข้าไปเท่านั้นนะครับ ใช้งานได้ฟรีนะครับ เลย manage ทุกอย่างนะครับ security อยากจะบอกว่าไอตัว Cisco Umbrella เนี่ยช่วยป้องกันตัวที่เป็น ransomware ด้วยนะครับ ถ้าเกิดข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สนใจยังไงเดี๋ยวทิ้งไว้ในตัวของ QR ที่เป็นตัวของแบบสอบถามได้นะครับ ว่าต้องการข้อมูลนะครับในส่วนนี้เพิ่มเติมนะครับ มันป้องกันยังไงนะครับ เราสามารถที่จะ ติดต่อท่านอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้นอกเหนือจากในส่วนที่เป็น security ละ คราวนี้มาในส่วนที่เป็นตัวของเทคโนโลยีบ้างของ Cisco เอง เมื่อกี้คุยเทคโนโลยีที่เป็น Wi-Fi ไปหมดแล้วนะครับ ว่ามีอะไรอยู่บ้างใช้งานยังไงนะครับ Cisco นะครับแล้วก็มีเทคโนโลยีที่เป็นตัวของ Wi-Fi นะครับที่เป็นตัว Wireless นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับมีอยู่ 2 รูปแบบด้วยกัน รูปแบบแรกก็คือเป็นลักษณะที่เป็น Cloud Management นะครับ Cloud Management concept ของ Cloud Management ก็คือเป็น Centralized นะครับ Management นะครับที่อยู่บน Cloud ก็คืออยู่บนโลกอินเทอร์เน็ต เราจะใช้งานนะครับ management จากที่ไหนก็ได้นะครับเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ โดยตัวของ solution ที่เป็น Cloud เนี่ยตัวนี้นะครับ Meraki เนี่ยจะมี Product เยอะเลยด้านล่าง หนึ่งในนั้นจะมีตัวที่เป็น Wireless ด้วยนะครับ ในตัวของ Meraki จริงๆ มันจะมีสวิตช์นะครับ มี Security Appliance นะครับ มีในส่วนที่เป็นตัว Endpoint Management เป็น Manage Endpoint ตัวของ Security Camera ก็มีนะครับ ตัวนี้จะอยู่หรือว่าแม้กระทั่งในส่วนที่เป็นตัวของตัวของข้อมูลนะครับ ตัวที่ทำเรื่องของอาทิเช่นในส่วนที่เป็นตัวของ Next Gen Firewall Next Gen Firewall ก็คือ Security นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ในส่วนของ Portfolio นะครับ ทั้งหมดของตัวของ Meraki Meraki Concept เขาก็คือง่าย รูปแบบการบริหารจัดการจะต้องเป็นง่ายนะครับ ก็คือ manage ผ่านคลาวด์ที่เดียวนะครับ โดย Product นะครับของตัวของที่เป็นตัวของ Wi-Fi นะครับที่เป็นตัว Wi-Fi 6 นะครับ ก็จะมีทั้งที่เป็น Indoor และก็ Outdoor นะครับเสาในเสานอกนะครับ มีครบเลยนะครับ ที่เป็นในตัวของ Wi-Fi นะครับ นั่นคือตัวของ Product นะครับชุดแรกนะครับที่เป็นตัวของ Meraki นะครับจริงๆในตัว Meraki ที่เป็น Wi-Fi 6 ก็จะมี Wi-Fi 5 อีกนะครับก็สามารถที่จะเลือกใช้งานนะครับได้ ซึ่งในส่วนของตัว Meraki เองนะครับมันจะมีตัวที่เป็น BLE BLE Radio ก็คือคลื่นสัญญาณนะครับที่เป็นคลื่นสัญญาณที่เป็น BLE ก็คือ Bluetooth นั่นเองนะครับ อยู่เกือบทุกโมเดลเลยนะครับเกือบทุกโมเดลเลยนะครับที่เป็นตัว BLE อยู่นะครับคราวนี้นอกเหนือจาก Product Line ที่เป็นในส่วนที่เป็นตัวของ Cloud Manage นะครับ Cisco เราก็ยังมีลักษณะที่เป็นตัวของ Enterprise นะครับตัวของ Wireless Solution ด้วยนะครับในส่วนนี้ในส่วนที่เป็นตัว Access Point ที่เป็นตัว Wi-Fi 6 นะครับเราจะมีตัวที่เป็น Type Access Point Type ใหม่เลยนะครับที่เป็นสีเขียวนะครับเราเรียกว่าตัวที่เป็น Catalyst เมื่อก่อนเราอาจจะได้ยินว่า Catalyst คือสวิตช์อย่างเดียวใช่ไหมครับ ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ ตัวที่เป็น Catalyst Series ที่เป็น 9001 Series ทั้งซีรีส์นะครับ จะเป็น Wi-Fi 6 ทั้งหมดนะครับ Wi-Fi 6 ทั้งหมดเลยนะครับ มีทั้งที่เป็น Indoor และ Outdoor ด้วยนะครับณปัจจุบันมีทั้งที่เป็น In และ Out นะครับ ซึ่งมันสามารถทำงานนะครับเต็มศักยภาพนะครับเต็มๆเลย แล้วทำงานร่วมกันนะครับกับในส่วนที่เป็นตัวของ Access Switch แล้วก็ Core Switch ที่เป็น Cat 9K นะครับ Cat 9K ก็คือ Cat 9002 9003 นะครับพวกนี้จะเป็นตัวสวิตช์หมดเลยนะครับที่เป็นตัว 9,500จนถึง 9,500 อันนี้ 9,500 ที่เป็น core นะครับ แล้วก็ตัว controller ของตัวของ wireless นะครับ แน่นอนมันมีบริหารจัดการกลางใช่ไหมครับ เป็น controller ก็จะเป็นตัว 9,800 นะครับ จะต่างจากตัว Meraki นะเมื่อกี้ Meraki ตัว controller จริงๆ ก็คือ Cloud Controller ก็คือ controller ไม่ได้ติดตั้งอยู่บน local นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวที่เป็น Catalyst นะครับ ที่เป็นตัว Enterprise นะครับ Wireless เนี่ย ตัวนี้จะมีตัวที่เป็น อุปกรณ์อุปกรณ์ก็อาจจะเป็นตัวที่เป็นฮาร์ดแวร์ Cat 9008 หรือว่าเป็นตัวของซอฟต์แวร์เป็น VM หรือว่าอยู่บนตัวของสวิตช์เป็นต้นนะครับพวกนี้หรือแม้กระทั่ง AP เองนะครับเป็นตัวของ controller นะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับ ก็จะมีในการที่นำ เนื่องด้วยเทคโนโลยีมันมีเยอะนะครับ มีการใช้งานข้อมูลนะครับที่จะรองรับหรือว่าการนำข้อมูลนะครับมาใช้นะครับ traffic ที่เกิดขึ้นในส่วนของ wireless มันมีเยอะมาก สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ Cisco เราก็เล็งเห็นนะครับว่า ข้อมูลมันเยอะ เพราะฉะนั้นมันจะเอาข้อมูลอย่างเงี้ยเอามาทำอะไรให้เกิดประโยชน์กับบริษัทได้บ้างนะครับ ในเชิงของ business นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวอันนี้เป็นรูป capture ของ Cloud นะครับ เราจะเห็นว่าด้วยตัวของเทคโนโลยีเองนะครับ มันสามารถที่จะวิเคราะห์ผู้ใช้งานนะครับ ได้ว่าหน้าผู้ใช้งานเนี่ยที่เข้ามา เชื่อมต่อเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ที่ผ่านนะครับหรือว่ามีการเป็น passer ก็คือเดินผ่านแต่มีสัญญาณอยู่นะครับเท่าไหร่หรือ connect นะครับหรือว่าเชื่อมต่อเลยนะครับ visitor นี่คือมาอยู่นะครับมาอยู่ใน area นั้นนะครับอันนี้เราสามารถเห็นพฤติกรรมการใช้โดยการวิเคราะห์นะครับจากตัวของ controller ซึ่งตัวนี้ controller เป็น cloud นะครับหรือแม้กระทั่งนะครับในการที่จะ ใช้งานข้อมูลผ่านทาง API นะครับ API อันนี้ก็จะเป็น partner นะครับเราก็ได้ partner ที่มาพัฒนานะครับจริง partner เราก็มีเยอะอันนี้ยกมาแค่ที่หนึ่งนะครับในการที่เอาข้อมูล content นะครับในส่วนของ wireless มาใช้งาน นะครับอันนี้ก็จะเห็นว่าเขาเอามาทำในส่วนที่เป็น asset tracking นะครับในส่วนที่เป็นตัว indoor นะครับอันนี้ก็จะใช้ในส่วนที่เป็นตัวของ tag นะครับจะเห็นว่าเรื่องของเตียงผู้ป่วยนะครับอุปกรณ์นะครับเพราะบางครั้งเนี่ยราคาของเครื่องอะไรเครื่องวัดเองนะครับก็ราคาก็สูงนะครับ เมื่อเทียบกับตัว AP เองนะครับ ในส่วนของข้อมูลนะครับถ้าเกิดเราดูเทคโนโลยีจริงๆนะครับอันนี้ผมขอสรุปนะครับในส่วนเทคโนโลยีทั้งหมดจริงๆแล้วนะครับในส่วนของตัวของWi-Fi นะครับเราพูดในส่วนที่เป็นตัว Wi-Fi 6 นะครับ Wi-Fi 5 นะครับ Wi-Fi 4 มันยังมีเทคโนโลยีที่เป็นตัว Wi-Fi 6E 6E นะครับแล้วก็ Wi-Fi 7 Wi-Fi 7 หรือว่าตัว BE นะครับจะเห็นว่า throughput ของมันเพิ่มนะครับเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายนะครับสุดท้ายก็อย่าลืมนะครับสแกน QR code นะครับเพื่อร่วมสนุกกันนะครับตอบคำถามนะครับซึ่งCisco เราจะจับ ผู้โชคดีนะครับ1ท่านนะครับเดี๋ยวทาง Cisco เราจะแจ้งกลับนะครับโดยลุ้นตัวของรางวัลเป็นเครื่องฟอกอากาศนะครับภายในรถยนต์นะครับผมคือตอบคำถามข้อ5นะครับข้อ5ด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนที่เป็นตัวของ Cisco นะครับผม โอเค